น้ำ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 
บัวเรียกน้องเลย
ให้ให้วัวนะไอ้น้ำเบบี้หน่อย น้ำน้ำ
น้ำน้ำอะไร
คนที่นอนเต็งเต็งเต็ง นี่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 เอาเร็วเร็ว ไปทางนู้นเลย
นี่ที่จะไม่มีเสียงนะ บัวหัวโป๊ก
พี่ไม่พอใจเลยเหรอลูก มาขัดใจตรงไหน ฮะ เอาพี่อุ้มไปเลยเหรอ ให้พี่ดิ